ดร.อำนาจ วิชยานุวัติเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุมัติจบการศึกษากรณีติดศูนย์รมส.สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครองประชาชน คุณครูท่านผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนที่รักทุกคนครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะสื่อสารกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดจากความห่วงใย เกิดจากข้อคำถามนะครับ จากผู้ปกครอง และน้องๆนักเรียน รวมถึงคุณครู ท่านผู้บริหารสอบถามมา เราทราบครับตอนนี้ขณะนี้ ภาวะวิกฤตโควิด -19 เป็นประเด็นที่เราทุกคนได้รับผลกระทบ การดำเนินการในการที่จะดูแลนักเรียน และก็ความรู้สึกของผู้ปกครองนั้นเป็นสิ่งจำเป็น เป็นสิ่งที่สพฐ.และกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ให้ความสำคัญ มีคำถามเกิดขึ้น ในการจบชั้นเรียนนะครับ ในการที่จะเลื่อนชั้น ในการที่จะสอบต่อ ในการที่จะไปสอบเข้าสู่มหาลัย หรืออุดมศึกษา หรือเข้าสู่อาชีวศึกษา ตามที่เราได้เคยนำเรียนไปแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์จะไปต่อ แต่มีน้องๆกลุ่มหนึ่ง ที่เราเข้าใจได้ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่กังวลใจมากที่สุด ก็คือน้องๆที่ยังมีผลการเรียนยังไม่สมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนที่จบม.6 ที่ผลการเรียนไม่สมบูรณ์ นักเรียนที่จบป.6 ผลการเรียนไม่สมบูรณ์ นักเรียนจบม.3 ผลการเรียนไม่สมบูรณ์ หมายความว่าผลการเรียนนั้นยังอยู่มีผลการเรียนติดศูนย์ ติดรอ ติดมศ ซึ่งตัวเองนั้นการจบชั้นเรียนยังไม่จบ หรือจบการศึกษาแต่ระดับนั้นยังไม่จบ เพราะว่าผลการเรียนยังไม่รับการแก้ไข แล้วไปโรงเรียนไม่ได้ ติดต่อคุณครูไม่ได้ หรือโรงเรียนไม่สามารถจะช่วยเหลือได้ หรือผู้ปกครองไม่สามารถจะแก้ไขปัญหานี้ได้ เกิดความกังวลใจครับ รับข้อมูลนี้แล้วนะครับผมเองก็เห็นใจครับเห็นใจ และเข้าใจความรู้สึกคนเป็นพ่อเป็นแม่ หรือตัวของท่านผู้ปกครองเอง ไม่ต้องเรียนครับสพฐ.เองก็ได้ซักซ้อมความเข้าใจเพิ่มเติม เกี่ยวกับการอนุมัตินะครับการจบการศึกษากรณีนักศึกษาติดศูนย์ติดรอติดมศไป โดยออกหนังสือเมื่อ 17 เมษายนนะครับที่ผ่านมา เพื่อจะแจ้งให้กับโรงเรียนนะครับทุกโรงเรียน เป็นโรงเรียนขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ หรือทุกชั้นนะครับ ขอให้ทางโรงเรียนคุณครู นะครับ และก็ท่านผู้บริหารโรงเรียน ช่วยเหลือ นักเรียนทันที และดำเนินการแก้ไขผลการเรียนนะครับ ตามแนวปฏิบัติ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พ.ศ. 2551 ให้แล้วเสร็จภายในปีการศึกษา 2562 นะครับ โดยเฉพาะนักเรียนม.6 ให้ดำเนินการแก้ไขผลการเรียน ให้แล้วเสร็จทันการยื่นข้อมูล ประกอบการคัดเลือก เข้าสถาบันอุดมศึกษานะครับภายในวันที่ 25 เมษายน 2563 ขอกำชับนะครับและซักซ้อมความเข้าใจ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นกระบวนการที่อยากให้คุณครู และท่านผู้บริหารโรงเรียนเข้าใจเด็กนะครับเข้าใจผู้ปกครอง เข้าใจนักเรียน หลายท่านพูดถึงเรื่อง การชำระค่าเล่าเรียน ที่ค้างอยู่ หลายท่านพูดถึงเรื่องของเด็กไม่ได้แก้ไข ผลการเรียนอย่างที่นำเรียนไปแล้ว หลายท่านติดต่อประสานงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้โรงเรียนจะต้องลงไปดูรายละเอียดพวกนี้นะครับ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องลงไปช่วยเหลือเรื่องนี้เช่นกัน กำกับติดตาม นะครับ หมายความว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องดำเนินการกำกับติดตาม และให้ความช่วยเหลือการดำเนินงานของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามแนวปฏิบัติข้างต้นโดยเคร่งครัด และ ให้ยึด ผลประโยชน์ของนักเรียนเป็นสำคัญ ขอให้ท่านช่วยกันนะครับ เอาใจใส่ช่วยกันเด็กทุกคนมีความสำคัญ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนั้นก็มีความกังวลใจเรื่องภาวะวิกฤตโควิด -19 มากอยู่แล้ว ถ้าเรื่องนี้เราช่วยได้เป็นการแบ่งเบาความรู้สึกของท่านผู้ปกครองและนักเรียน หวังอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนนั้นคงจะช่วยกัน ให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีและขอให้ทุกท่านนั้นปลอดภัย จากภาวะวิกฤตโควิด -19 ครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ